ต้องถุงเนอะ เออนะเออกำลัง
อ่ะสวัสดีเลยค่ะมา
ครับผมเนาะ
อ่ากำลังแม่ไปจะต้มแล้วได้มาให้ น้ำมาตูมอ่าพี่พิมพ์นะ
ครับผม
สายบุญเฮา
ครับผม
อ่าเพิ่นกำลังแต่ว่ารอน้ำมาตูมก่อน
อ่า อ่ากำลังต้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ต้มไปแล้วค่ะ
กำลังต้ม
แมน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 
ต้มน้ำบักตูมเนาะครับเนาะ
น้ำมาตูม
อ่าที่เพิ่นอ่าฝากมาให้เนาะ
ค่ะ
ก็ได้นำมาส่งให้เด้อพี่น้องเด้อ
ต้มแบบโบราณได้ไหม
ครับผมกำลังอ่า
ต้มแบบ
อยู่กลางป่า
มันบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
อยู่กลางป่าอยู่กลางป่า
โบราณบ่แม่น
แต่ว่าปูฉันเราจะสิว่างไหนเด้อ
ครับผมแต่ว่ากะ
ไฟฟ้าบัดนี้ อ่ะจับนี่
มาล่อเบิ่งว่า เพิ่นสิย้ำให้ตัวใด เพราะว่ามื้อนั้นมาเพิ่นมาเหลืออ่าสอง นะครับเนาะสองเวนสองอะไรนี่แหละเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวรอติดตามไปนำกันครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำมะตูม จากสายของมหาเฮงเนอะทุกๆช่องทุกๆคนขอให้เพ่งเพ่งพาพาโดยโดยหาหาลือลือเนอะ
สาธุ
สิบเจ็ด
สาธุ
อ่า มันก็จะออกห้าหนึ่ง
สา
เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า
มาให้
หืม อ้าวพี่น้อง
มาเลยหรือแม่
ค่ะมาแล้วมา
โอ้ฟังเด้อพี่น้องเลย
อยากจะจกว่ามาไอ้ที่ที่เขาลงมาหาจ้ะ ถ้าคนทุกคนเขาจะแข่งไปหูสกีมาหา จากเขาเนี่ยเขาได้ขันมาเจ็ดโกที่มา อ่าเพชรค่ะอาชิกมาสกีอ่า
ปู่
อืม
ไปดูคันนั้นหน่อยปู่สวยไหมสวยไหมคันนั้นสวยไหม
ขั้นขั้นแดงที่มากนะปู
แดงค่ะแดงสวยไหมครับปู่สวยไหม
ยัง
อืม ดีอยู่
อืม
มันก็จะเป็นไปได้อยู่ เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งพี่น้อง
อืม เพราะว่า หนังนี่ก็มาค้างอดอวยอยู่นี่แล้ว เอาจะให้พรเนี่ย
ค่ะถวายจานก่อนนะปู่
ถวายก่อน ส่งมา จะให้พรก่อนเนอะ ให้รับเนอะรับรับเอาอธิษฐานจิต
ค่ะสา
อธิษฐานหาน้ำไม่มีก็เอาน้ำใจเนอะ น้ำใจตั้งใจอุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหลายไปให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้เจ้ากรรมนายเวรขอให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศก หมดกรรมหมดเวรให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่เงิน ในวันที่ เท่าไหร่
สิบเจ็ดค่ะ
มกราคมปูหกห้า
วัน วัน
วันจันทร์ค่ะปู่
วันจันทร์เออวันจันทร์เนอะ ให้มีเงินมีทอง จันจันเงินจันทองเนอะ ไปหาต้นจันเงินจันทองเคยได้ยินบ่
สาธุ
ต้นจันเงินจันทอง
ไม่เคยได้ยินค่ะ
อืมเออไปถามเขา ต้นจันเงินจันทองนะปลูกเลยจะเป็นเศรษฐี ปลูกคนละหนึ่งต้น
ต้นจันเงินจันทองนะคะ
อืมต้นจันเงินจันทอง แล้วก็บ้านนั้นจะ
ปู่
จันจันหยังก็เล่นของเฮาจัน
เฮง
ปู่อยู่อยู่อยู่กับลูกมีไหม
มหาเศรษฐีมันเด้
อืมบ่บ่
ไม่มีเหรอ
จันเงินจันทอง อ้าว
เขาก็ได้แตกมากวันนี้
เอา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 มาอีกมาอีกอร่อยอร่อย
อ่าไปเลยแม่พ่อพ่อน้ำมาโอ
อ่า มาบ้านนี้
้
โอ้ ผู้ใดน้อเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
อืม
มหาเฮงเป็นเจ้าของมาตุม
อืมด้วยกันเลยพ่อผู้รับ
เอฟซี
ด้วยกัน
ชมก็ด้วยกัน
เอฟซี ครับ
อ๋อผู้รับชมพร้อม
ผู้รับชมทั้งสายบุญก็
เอฟซีเพิ่นฝากมาครับ
เป็นสาย
เอฟซี
ทุกสาย
บุญปู่
เพิ่นฝากมา
ทุกสาย
เนี่ยสายบุญปู่
จาก
สาย
ทางอื่น
ได้บุญทั่วหน้าเนอะ
รับชมอยู่ก็
เพิ่น
รับชมอยู่
อ่า
ได้
ได้ให้
บุญในครั้งนี้เหมือนกัน
เออให้มีส่วนร่วมเนาะ
แม่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าอย่าลืมไปซื้อรัฐบาลไว้เนอะ
หืม
อย่าลืมไปซื้อรัฐบาลไว้ซื้อเลย
หยิบ หยิบสลากไว้หยิบสลากตัวไหนก็
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับ
ชัดแจ๋ว
อืมบ่ต้องแปลบ่ต้องกลับว่าดิฉันฝันแล้วก็บ่แม่น
อืม
ซื้อเลย
อ่า
เจ็ดห้าหนึ่งนะคะ
เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วบ่ต้องกลับ
โอ้ยับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อยับมาแล้ว
อืมบ่ต้องกลับเลย อืม
ยับมาแล้ว
อืมอืม
ได้แค่นี้อยู่เลยบ่ต้องกลับบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลง
อืม
อื
งวดงวดนั้นได้เท่าไหร่เจ็ดห้าศูนย์
ม เน้นย้ำ นมาเอง
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งนะเป็นแนวทางนะ
เอาไปซื้อรัฐบาลเนอะ
อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลยิบเป้าใครดูไลฟ์สดอยู่รีบ
ครับผม
ทันอยู่หรอก
หยิบนะคะ
อืม
เออ
อ่าเดี๋ยวเสียพนักงานมันไปหยิบก้อนนี่ บ่ท่านเลยมาหาเอง
เจ็ดห้าหนึ่ง อ่า
อ่า
บุญหลายก็ได้หลายใบบุญน้อยก็ได้หนึ่งใบ
โอ
โอ้
้
อ้าวถ้าได้น้อยแล้วปู่จะได้บ้านเหรอ ปู่ไม่ได้บ้านนะถ้าได้น้อย
เอาบ่ได้บังคับได้น้อยก็ไม่ต้องเหตุอืมไว้ให้มัน
เออนั่นแหละ
ไปเรื่อยๆ
ได้หลายก่อน้
โอ
จะได้ได้ได้ที่พักนี่อยู่หรอก
มาได้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ช่วยกันเนาะ
ค่ะ
ช่วยกัน
โอ
คนละบาทสองบาทอย่างมาวันนี้ก็จะได้แล้วนี่ค่าแรงพ่อนี่
้ โอ้จะเริ่มปั้นแล้วเหรอยังยัง
เออยัง
อืม
ไม่มา
ถ้าเราจะปั้น
เห็นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เราก็ต้องทำมันที่พักซะก่อนเผื่อคนมาร่วมหลายเราก็จะได้เสร็จแล้วจะมีงานบวงสรวงในบัดนี้จะมีนาง้
โอ
นางสนมสี่คนมาลำถวาย
ต้องมีสี่แล้วก็
ต้องมีสี่
ห้าได้ไหม
ไม่ได้ต้องเอาสี่
ต้องสี่ โอ้
เพราะนางฟ้ามีแค่สี่คน นางฟ้านี่นางสวรรค์มีแค่สี่คน
อ๋อ สี่
เอาแค่สี่
สี่คนมหาเฮง
ครับผม
โอ้ วันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ด
วันที่จะเป็นเศรษฐีกันเนาะ
ครับผม
ใครถ้าซื้อ ดวงเนาะถ้าเปิด
ค่ะ
ถ้าดวงบ่เปิดในเฮ็ดยังไงก็บ่ถูก มันอยู่ที่ดวงคนจะเปิดตอนไหน เวลาใด ครบวันเปิดหรือยัง
อืม
เอาจะปรึกษาอะไรต่อบ้าง
นี่ศึกษาได้พ่อ
มาให้อยากให้ปูย่ำนี่แหละครับผมเนาะ อ่าสองตัวมีบ่ปูย่ำตัวใด
ปู่ถ้าว่าเกตหนึ่ง รถคันนั้นปู่ไปชี้ให้หน่อยค่ะนิมนต์หน่อยเจ้าค่ะ
ถ้าเขาบ่บอกไปบ่ได้
รอ
อ๋อ
นอกจากเขามาบอกว่า
อื
อ๋อ
ม
ถึงว่าเป็นตัวกันตัวตรงกันก็ช่างแต่ว่าต้องปูมาบอก
มันเราเราจะไปฝืนบ่ได้
อ๋อ
เพราะแม่นว่าใจเราอยาก
อืม
เขาหนึ่งบ่ไม่ให้มีอคติ
อืม
ไม่ให้ลำเอียงเนาะ
ค่ะ
ให้เสมอนะมหาเฮง ต้องให้มีจิตใจเสมอ แต่อย่าไปเลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
ดีบ่เลือกที่รักมักที่ชัง
อืมไม่ดี
ดีบ่
บ่ดีค่ะ
แต่จะทวนความจำเนอะ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อคืนนี้แล้วเขามาลำไรโอ้ย นั่งวน
อืม
กระแสกระแสกระแสมาถาม เขาจะมาอยู่บ่ โอ้ยกลางค่ำกลางคืนเขาจะมาบ่อีก
อืม
มาป่านนี้เขาจะออกบ่เขาคนในเมืองเลย
อืม
โอ้ยไหนว่าจะมาได้ยินข่าวว่าจะมาอยู่ฟังอยู่ที่คุยกันมาว่ากัน
อ๋อเราคุยกัน
เออที่เราคุยกันนะนะ
อืม
เราเล่นมาดักเลยเนาะ
อ๋อเรา
มารอแล้ว มาเห็นมาเลยว่างั้น เขาจะบอกเราอยู่หรอกเขามากลางวัน
อืม กลางคืนมันมีไฟมาแล้วเนาะปู่
อืม
ยุ่งหลายแล้วกัน
เอามื้อนั้นไปไปขอโชคเพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์
เสียเสีย
เจ็ดห้าศูนย์นะคะวัน
แม่ตะเคียนมื้อนั้น
แม่ตะเคียนให้ตัวเดียวไป
เพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์
มาแป๊บ
ที่ไปขอแม่ตะเคียนอยู่อ่ากลางป่าอยู่ข้างลำธารที่ว่านี่เด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่หนึ่งผิดแต้มแต้มขึ้นแต้มหนึ่งว่ามันติประมาณ
โอ้
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเด้หนึ่งหนึ่งขึ้นจากศูนย์ว่างั้นเด้
หนึ่ง
ครับผม มาบาดนี้ไม่ย้ำให้
ตัวก็ย้ำตัวเก่า
เดียวกันนั่นแหละมานำ
อืม
พิจารณาดูนะคะ เนี่ยค่ะคุณได้มีบุญก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
อืม
คล้ายๆกับสี่หนึ่ง
อืม
ว่า
บางทีมันก็
ศูนย์กับสี่หนึ่งสี่ศูนย์ไปจังซี่
ที่หกเจ็ดเอาเนี่ยก็เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่นย้ำให้
อ๋อเมื่อไป
หนึ่งห้าศูนย์บอกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าบอกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดระวัง
เจ็ด
นี่ผู้ย้ำเจ็ดห้าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
ตรงดิ่งอย่างเดียว
ตรงเด็กเมื่อนั้นได้เจ็ดห้าศูนย์เพิ่นไป
ค่ะ
แต่มินเห็นอ่ะ อยู่
โอ้
แต่บ่รู้ว่าผู้ใดเห็นเป็นตัวใด
ใช่ มาหาเองอ๋อขออนุญาตถามค่ะพ่อ
เออเออเออ
มือนั่นพ่อยังไม่ได้บอกทางช่องเลยว่า เห็น
เออ
อืม
ตัวใด
ฮะ
อยู่เอ่อแม่ตะเคียนน่ะเห็นบ่
ที่ แมน เจ็บลืมถามเจ็บก็กลับก่อนลืมเลย เออก็ดี
<laughs> เห็นคือกันบ่
อ่าเพราะว่า
เนาะ
เออ
เพราะว่า
แต่ว่าแม่ตะเคียนเพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์มื้อน่ะ
อ่า แต่ว่ามหาเฮงเพิ่นลอยในช่องแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า
อืม
ผู้ไปน้ำกัน
ว่า
พ่อเห็นตัวใดเดี๋ยวแอดจะให้เพิ่นเขียนให้มื้อนี้เพราะว่าเพิ่งเปิดเผยแต่ว่ามหาเฮงเพิ่นขึ้น
อืม อ่า เห็นแล้วเห็นแล้วว่าซั่นเด้แต่ว่าบ่ทันได้บอก
แมน แมนเขาก็ลืมเขาก็ขึ้นรถกลับ
อ่า ไปไผไปมันเลยมื้อน่ะ
กลับกัน
เอาอีกแล้วบาทเลย
อ่าแต่ไม่อ่า แต่ว่ามื้อนั้น
<laughs> จำได้บ่
พ่อบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ต้นตะเคียนน่ะ
เออ
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าซั่นเด้เห็นตัวไหนล่ะ
อ่ะ
พ่อเป็นคนชี้ไปที่
<laughs>
ชี้เลยบอก
แมน
เออ
บอกแต่แรกเลยดิ
บอกตั้งยานเข้าไปเลย
ก็ เดี๋ยว ต้อง
อืม
จำได้บ่ได้บ่
จำได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คันคันคันออกแล้วคือจำบ่ได้จ้ะ
อืม อืมให้พ่อไป
เพิ่นว่าเอ่อเห็นแล้วเห็นแล้วว่าซั่นเด้
นี่เห็นตอนเดินเข้าไปนะ
แต่ อ่า ที่แรกเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้ถาม
บ่ได้ถาม แต่ว่าไปนั่งขอ
แต่เจ็ดห้าศูนย์อันนี้คือนั่งต่างหากนะ
ได้เจ็ดห้าศูนย์
แต่ว่าสัมผัสแรกที่ปูเข้าไปเรามาอย่างเนาะ
อ่า อืม
คือมันไปซี่เส้ตรงนั้น จุดนั้น แต่แอดไม่ได้ถามมาเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นเห็นตัวใด
แมนนี่ก็รอ ให้ปู
เดี๋ยวพี่เม็ดมาใหม่
ไป ไปก็เบากันดูนะ อยู่ที่ แป้งเขาเขาแป้งไว้ ก่อนละ เขาขอไว้
ค่ะ
รอบนะ มันกินเนี่ย
บอกเสียในปู่เสียไม่ได้ไปด้วยเนาะ
อืม
เสียไม่เห็นนะเสียเสียพระเนตรไม่เห็น
พอดีเลย ลงไปนะ ไปปุ๊บ ก็เห็นว่า แป้งแล้ว มันอยู่ที่แป้งนั้น อืม นี่ เพราะว่า ก็ไปที่แหละยืนดูแต่ตอนยืนคุยกันถามกันดูนะอยู่ข้างต้นไม้แบบ นี่นะ แต่ว่าถ้าออกมามันมาเป็นอย่างนี้ถ้าเข้าไปมันเป็นอย่างนั้นเข้าไปมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ตอนที่ว่าออกมาจากนั่นแหละ ก็มาตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็ยังยืนข้างต้นไม้นะ ทางเออตกนี้นะ ตกลง มันมันเป็นสองภาคภาคหนึ่ง เข้าไปปุ๊บนึกว่าเป็นว่าวเหล็กเลยเนาะ พูดเรื่องเหล็กเลยเนาะเข้าไปพอดีเขาก็อยู่ข้างข้างฝั่งรองเท้าที่
โอ้
ที่เออ
โอ้เพิ่นเพิ่นยืนอยู่ตรงนั้นเหรอคะ
เออ
เอออยู่ข้างรองเท้าบอกว่านี่นะอยู่อยู่ที่แป้ง
อ่า
ก็เห็นก็เข้าไปคือเป็น ห้าอยู่แต่ว่าอีกตัวนึงมันก็จะเป็นอยู่หรอก เป็นตัวเก่านั่นน่ะ พอเข้าไปส่องใกล้ๆกลายเป็นหกจ้ะ
อืม
จากจากจากตัวนี้นี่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 
จาก
ตัวนี้เกิดเป็นไงอ่ะอันนี้
จากหา จากหามาเรื่อยเรื่อยมาเป็นหกเข้าไปใกล้
อ่า อ่า ก็นางนั่นก็ยืนอยู่ที่รองเท้าเนี่ยรองเท้าเอามันมีเครืออยู่เนาะ
ครับผม ครับมีเครือ
เราก็เลยเกาะเครือเนี่ย
โอ้มีเครืออยู่ครับ
เออมีบอกมีเนาะ
มีมีครับ
มีมีเครือเราก็เกาะเครืออย่างเงี้ยนะบอกอยู่นั่นนะอยู่ที่แป้งนู่นนะ ก็เลยบอกโอ้ทำไม ง่ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนะ นึกได้ละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นั่นอืม
ๆพื้นที่ไม่พอเสียสองสองหกสันสื่ออยู่เดียวเนาะ
อืมนี่นะเป็นอย่างนี้เลยเอาเอาไปส่องเบิ่งเลยนี่นี่
เอาไปส่องแล้วก็
เอาไปส่องเลย
แต่ที่แรกเป็นหา
เป็นอย่างนี้ที่แรกเออที่แรกยืนอยู่
แม่นไหม
อื
ไกลๆเป็นห้าเข้าไปไกล
ม
โอ
เป็นหก้
โอ้
นางนั่นก็เลยมาเกาะเครือนะส่องเบิ่งอยู่สองมือจับเครือไม้เนี่ย
หกสอง
นึกได้อยู่
ครับผมเนาะเอา สิมาสรุปให้ฟัง ก็คือ สำหรับปู ชาติบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ อันเป็นหลายกล้องมันมันหลายตัวเลยพี่น้องอาจจะอันนั้นเนี่ย เนาะ ก็คือมาขวางวดแรกอ่าปูเพิ่นให้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เนาะ แล้วก็เพิ่นก็เว้าขึ้นมาอย่าลืมว่า อ่าหกสองนะครับเนาะหกสองหนึ่งหก อ่าแอดมินกลับให้ หกสองเก้าสอง หนึ่งหกสองหนึ่งเก้าสองแอดมินกลับให้ได้อพี่น้องเด้อ เนาะ แล้วก็ สำหรับแม่ตะเคียน สำหรับแม่ตะเคียนไปอีกแม่ตะเคียนอีกหม่องนึง ที่ว่าปูมาหาเนาะ เมื่อนั้นไปขอ ได้จักสี่ ได้เจ็ดห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ได้เจ็ดห้าศูนย์ แต่มาเมื่อนี้เพิ่นมาย้ำให้ก็คือ เป็นเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งเนาะครับเนาะแม่ตะเคียนนะพี่น้องเด้อ หลักเพิ่นเว้ามากก็คือบน สองหลักหน่วยล่างหนึ่งหลักหน่วย ล่ะผู้เพิ่นก็ถามว่าแม่ตะเคียนที่ว่าเห็นอยู่มื้อนั้นแต่ว่าเขาเจ้าไปทาแป้งขอโชคเนาะ เพิ่นว่าเห็นได้แรกเห็นเป็นห้าสอง แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่าเป็นหกสอง หกสองมันก็ตรงกันกับอ่าปู่ฟุ่มฤาษีเพิ่นให้ มากกว่านั้นนี่เนาะหกสองพี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เนาะ เห็นชัดป่ะครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ